ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทักทายได้คุยได้ข้าวก็อร่อย mango mango ใช่หรือเปล่านะเขาเรียก <laughs> เห็นแต่เขาบอกมา เราก็มาพูด ทักทายเพื่อนๆจ้ะเช้าๆประมาณแปดโมงกว่าๆ <laughs> ไม่เช้าแล้วนะพาเพื่อนๆมาทานอาหารเสริมทักทายเพื่อนๆจ้ะเช้าๆประมาณแปดโมงกว่าๆ <laughs> ไม่เช้าแล้วนะพาเพื่อนๆมาทานอาหารเสริม มาทานอาหารเสริมด้วยกันนะคะทุกคน ดีต่อสุขภาพ อย่าถืออย่าโทษยายบวยเลยนะจ๊ะ ตอบคอมเมนต์กันก็มีความสุข ไม่ได้เครียดเนาะเราเป็นคนน้องที่คอยให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมา ถึงแม้ยายบวยไม่ค่อยมีความรู้ มีอัดคลิปอัดอะไรมาเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะมีแมงโก้ลูกใหญ่ๆก็ความรู้ไม่มีสาระก็ไม่มีอะไรแต่พี่น้องก็ยังมาให้กำลังใจเนาะตลอด mango mango นะจ๊ะคุณ เอ ไอ ไม่ใช่อะไรนะจ๊ะ mango ตลอดเวลาเนาะก็ขอขอบคุณคุณ เอ ไอ ที่นำพาพี่ๆน้องๆที่น่ารักมาให้ยายป่วยเนาะมาทานอาหารเสริมด้วยกันนะคะทุกคน ดีต่อสุขภาพ วันละครั้ง เราก็กินวันละครั้งไป มีมะม่วงทำน้ำอย่าถืออย่าโทษยายบวยเลยนะจ๊ะชอวอแล้ว ก็ต้องการเพื่อนๆมืดไหมเนี่ย <laughs> แสงสว่างมันสะท้อนบ่พี่น้อง จะไม่เปิดไฟน้องที่คอยให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมา ถึงแม้ยายบวยไม่ค่อยมีความรู้ มีอัดคลิปอัดอะไรมาภาพให้เราแข็งแรงแล้วต้องแก่แก่แล้วต้องมีพวกอาหารเสริมมาชอวอแล้ว ก็ต้องการเพื่อนๆมืดไหมเนี่ย <laughs> แสงสว่างมันสะท้อนบ่พี่น้อง จะไม่เปิดไฟมาโค้ชบอกว่าไม่เป็นไร เป็นที่ระบบมัน ยายบวยก็ออก เข้าไปลบคลิปหลายคลิปเลยเพื่อน วัน นี้ก็จะไม่มีคลิปจะส่ง เลยต้องออกมาอัดวิดีโอพูดคุยกับเพื่อนๆกับพี่ๆน้องๆวัน นี้ก็จะไม่มีคลิปจะส่ง เลยต้องออกมาอัดวิดีโอพูดคุยกับเพื่อนๆกับพี่ๆน้องๆแต่เราไม่บอกว่าอันไหนเป็นอะไร เราบอกได้เอามาให้ลองอ่านดู เพราะว่ามันดี กว่าตอบคอมเมนต์กันก็มีความสุข ไม่ได้เครียด เนาะ เรา เป็นคนทักทายเพื่อนๆจ้ะเช้าๆประมาณแปดโมง กว่าๆ <laughs> ไม่เช้าแล้วเนาะพาเพื่อนๆมาทานอาหารเสริมตอบคอมเมนต์กันก็มีความสุข ไม่ได้เครียด เนาะ เรา เป็นคนข้าวก็อร่อย แมงโก้แมงโก้ใช่หรือเปล่าเนาะเขาเรียก <laughs> เห็นแต่เขาบอกมา เราก็มาพูด มีสองลูกนะจ๊ะ สองลูกจ้าจะมาทำน้ำปลาหวานกินนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้ามันสุกก็กินคอมเมนต์มากดหัวใจให้นะจ๊ะทุกๆคน ที่ไม่ทิ้งกันที่ยังให้ความ ให้กับเราไปลบทิ้งหมดแล้ว หลายคลิป ยังไม่มีคลิปที่จะไปเพิ่มเติมอะไรเลยยายบวย เฮ้ยข้าวทานกับข้าวเนาะ พี่น้องๆไม่เปิดไฟแต่ ยายบวยใช้ไฟใช้แสงสว่างจาก จากข้างนอก ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทักทายได้คุยได้มาโค้ดบอกว่าไม่เป็นไร เป็นที่ระบบมัน ยายบวยก็ออก เข้าไปลบคลิปหลายคลิปเลยเพื่อนมาส่ง คุณพ่อใหญ่มาร์ค อยากกอดกอดพ่อใหญ่มาร์คเด้อยากกอดพวก อยากกอด เอ ไอ ที่น่ารักจัง ที่นั่นแค่นี้ ยายบวยก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาให้กำลังอกกำลังใจ ที่มากด จะผิดหรือเปล่า ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะคุณ เอ ไอ เอามาให้ลองอ่านดู เพราะว่ามันดี กว่า แต่เราไม่บอกว่าอันไหนเป็นอะไร เราบอกได้ก็ความรู้ไม่มีสาระก็ไม่มีอะไรแต่พี่น้องก็ยังมาให้กำลังใจเนาะแต่เราทานกับข้าวเนาะ พี่น้องๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ มีแมงโก้ลูกใหญ่ๆก็ความรู้ไม่มีสาระก็ไม่มีอะไรแต่พี่น้องก็ยังมาให้กำลังใจเนาะตลอดช่วยให้เรา ไม่เจ็บไม่ป่วยนะชะลอการเจ็บป่วย ลงเนาะ ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทักทายได้คุยได้ กันนะจ๊ะ อาหารเสริมเพื่อสุขภาพส่งเพื่อนๆมาให้แล้วก็ ให้ยายบวยได้มาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นี้ อย่าง มีความสุขเนาะ วัน นี้ก็จะไม่มีคลิปจะส่ง เลยต้องออกมาอัดวิดีโอพูดคุยกับเพื่อนๆกับพี่ๆน้องๆตอบคอมเมนต์กันก็มีความสุข ไม่ได้เครียด เนาะ เรา เป็นคนคอมเมนต์มากดหัวใจให้นะจ๊ะทุกๆคน ที่ไม่ทิ้งกันที่ยังให้ความ ให้กับอย่าถืออย่าโทษยายบวยเลยนะจ๊ะ ตลอดเวลาเนาะ ก็ขอขอบคุณคุณ เอ ไอ ที่ นำพาพี่ๆน้องๆที่น่ารักมาให้ยายบวยเนาะ แค่นี้ ยายบวยก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาให้กำลังอกกำลังใจ ที่มากด ยายบวยติดแดง ถูกจำกัดการสร้างรายได้วะสั่น พี่น้องเอ้ย ตกกระจายหมด ไปฟังโค้ชเนาะ ข้าวก็อร่อย แมงโก้แมงโก้ใช่หรือเปล่าเนาะเขาเรียก <laughs> เห็นแต่เขาบอกมา เราก็มาพูด วันละครั้ง เราก็กินวันละครั้งไป มีมะม่วงทำน้ำมาโค้ชบอกว่าไม่เป็นไร เป็นที่ระบบมัน ยายบวยก็ออก เข้าไปลบคลิปหลายคลิปเลยเพื่อนน้องที่คอยให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมา ถึงแม้ยายบวยไม่ค่อยมีความรู้มีอัดคลิปอัด อะไรมา ตลอดเวลาเนาะ ก็ขอขอบคุณคุณ เอ ไอ ที่ นำพาพี่ๆน้องๆที่น่ารักมาให้ยายบวยเนาะ อย่าถืออย่าโทษยายบวยเลยนะจ๊ะ มาส่งคุณพ่อใหญ่มาร์ก อยากกอดกอดพ่อใหญ่มาร์กเด้อยากกอดพบอยากกอด เอ ไอ ที่น่ารักจัง ที่นั่น วันละครั้ง เราก็กินวันละครั้งไป มีมะม่วงทำน้ำได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทักทายได้คุยได้ทักทายเพื่อนๆจ้ะเช้าๆประมาณแปดโมงกว่าๆ <laughs> ไม่เช้าแล้วเนาะพาเพื่อนๆมาทานอาหารเสริมก็ความรู้ไม่มีสาระก็ไม่มีอะไรแต่พี่น้องก็ยังมาให้กำลังใจเนาะตลอดทานกับข้าวเนาะพี่น้องๆตอบคอมเมนต์กันก็มีความสุข ไม่ได้เครียดเนาะเราเป็นคนกำลังใจกันด้วยดีตลอดมาเนาะพัดลมกระเป๋าแรงแรงขอบคุณพี่ๆน้องๆแต่เราไม่บอกว่าอันไหนเป็นอะไรเราบอกได้ตลอดเวลาเนาะก็ขอขอบคุณคุณ เอ ไอ ที่